วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานีจัดงานแถลงข่าวประชาสัมพันธ์ทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง รุ่นที่ 4 ปีการศึกษา 2565 กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ณ อาคารหอประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี โดยมีนายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธาน มีผู้บริหารสถานศึกษาทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษาร่วมงาน โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ผู้ที่มีศักยภาพแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้เข้าถึงการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา รวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครู มีภารกิจในการช่วยเหลือดูแลกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือผู้ด้อยโอกาส นับตั้งแต่แรกจนถึงวัยแรงงานให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา บรรเทาความยากจนอันเป็นรากเหง้าของปัญหาซึ่งแก้ไขได้ยาก ปัญหาเหล่านี้จะส่งผลทั้งต่อครอบครัว พ่อแม่รวมทั้งรุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะมีกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงการศึกษาหรือได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพต่างกัน อาชีวศึกษาอุดรธานีได้รับการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอโครงการจำนวน 5 สถานศึกษา ได้แก่วิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยอาชีวศึกษา วิทยาลัยกาญจนาภิเษก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยการอาชีพ รวมจำนวนทุนที่ได้รับการพิจารณาทั้งสิ้น 180 ทุน นับเป็นสิ่งที่ดีในการส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ และผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาต่อในสายอาชีพต่อไป
ใช่ <laughs> สมุดมาไหมได้เท่าไหร่แล้ว เรียนท่านรองผู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วลูก ตอนนี้
4,000 กว่าบาท
ค่ะเดือนละ500
บอกก่อนนะ แล้วก็ได้ทุนปีนี้เป็นปีที่สอง
เกิน3,000 บาทนะครับ แล้วก็น้องผู้ที่สมัครทุน
ค่ะ
ครับผมสำหรับอุดรนะครับน้องๆจะต้องเข้ามาอยู่ใน บ้าน